วันนี้มีคำถามบอกว่าใช้เซรั่มตัวนี้นานไหมกว่าจะเห็นผล เคชมบอกได้เลยว่านะคะตัวนี้นะคะ ใช้นะรับรองได้เลยว่าลืมเซรั่มตัวเก่านะคะที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้เลย ลืมไปเลยนะคะเพราะตัวนี้สิ่งแรกเลยก็คือเขามีนวัตกรรมปิโกะนะคะซึ่งมีความละเอียดมากที่สุดนะคะเท่าที่เคยมีมาในตอนนี้ในบรรดาเซรั่มที่มีอยู่ในท้องตลาดที่ขายอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์ขายอยู่ในสกินแคร์นะคะ รอยตีนกาจางลงชัดมากๆเลย วันนี้เคชมบอกนะ สิ่งที่เคชมตอบเขานะคะก็คือว่าอันดับแรกเลยนะ มีคนถามคำถามมาว่าตัวนี้นานไหมกว่าจะเห็นผล ตอบตรงนี้เลยว่าใช้เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เห็นผลเลยว่าริ้วรอยบริเวณใต้ตาและหางตานะคะ ตื้นขึ้นภายในเจ็ดวันนะคะ แต่อันนี้พูดแบบไม่ให้ดูเวอร์ดู overclaim นะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะบอกว่าใช้ตัวนี้เนี่ยเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แล้วตัวสารสกัดหลักนะคะที่มีตัว Gold Flake เนี่ยซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นตัว สารสกัดที่ มีราคาแพงนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรนนิบัติผิวพรรณนะคะของเราอ่ะเป็นยาอายุวัฒนะของผู้หญิงเลยนะคะซึ่งตัวทองคำนะคะเป็นตัวหลักเลยซึ่งทองคำของลาชูเล่ที่ใช้ในตัวนี้เป็น Gold Flake ซึ่งเป็นเกล็ดทองคำนะคะจากเยอรมันนะคะเซรั่มของเขานะคะ เกล็ดทองคำจะเป็นผลึกออกสีทองทองแบบนี้มีความละเอียดมากๆอ่ะนี่นะคะขนาดที่เคชมแต่งหน้ามาแล้วเนาะ เราสามารถจะทาทับเมคอัพได้ไหมอนุพันธ์ทองคำที่เป็น Gold Flake มีความละเอียดมากๆนะคะและสิ่งที่เคชมกล้าพูดว่าทำไมถึงได้เห็นผลเร็วรู้ไหมคะเพราะเขาคือ Lift Toin Expert ซึ่งตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนแบบอัจฉริยะเป็นตัวสารสกัดจากต้นฟูเซนซึ่งเป็น ลิขสิทธิ์ที่ลาชูเล่มี วันนี้นะคะเคชมจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าไม่ว่าคุณจะใช้แอสซาเซรั่มช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวแข็งแรงนะคะผิวของเราที่มีรูขุมขนมีคน inbox มาถามเคชมนะคะเป็นผู้ชายบอกว่ามีปัญหาเรื่องของรูขุมขนกว้างจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดีใช้แล้วใช้มาเยอะมากไม่ตอบโจทย์สักทีวันนี้เคชมตอบตรงนี้เลยว่าถ้าคุณรูขุมขนกว้างนะคะแล้วก็หน้ามีริ้วรอยรูขุมขนจะเกิดขึ้นสองอย่างก็คือรูขุมขนอุดตันกับรูขุมขนหย่อนคล้อยรูขุมขนที่อุดตันนะคะเกิดจากการที่เรามีทั้งแบคทีเรียแล้วก็มี toxic ใต้ผิวตัวนี้แอสซาเซรั่มช่วยทำให้หน้าเปล่งปลั่งแล้วก็รูขุมขนกระชับเนาะ